สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ครับก็อยู่กับผมนะครับเซลล์ก๊อฟนะครับ รถสวยราคาถูกนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาพบกับ เจ้า TOYOTA REVO นะครับ อ่าเป็นตัว E Plus นะครับคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัว E Plus Prerunner นะครับ อ่าราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัว E Plus นะครับคันนี้นะครับจะมีความน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปพบกันเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ ครับผม สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ วันนี้อยู่กับผมเซลล์ก๊อฟนะครับ รถสวยราคาถูกนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาพบกับ เจ้า TOYOTA REVO นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ สองจุดสี่ E Plus นะครับ Prerunner นะครับ เป็นตัว E Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด จัดทรงมาหล่อๆนะครับ จัดทรงมาหล่อๆเลย นะครับ นี่นะฮะ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาพร้อมยางใหม่สี่เส้น แล้วก็ ลงแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า ตัว E Plus นะครับ รุ่นนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ดวงดวงไฟนะครับ เริ่มที่ดวงไฟเลยนะครับ เป็น ไฟหน้า โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ก็ส่วนของกระจังหน้านะครับ อ่า เป็นกระจังหน้าแบบ เป็นโครเมียมนะครับ อ่า คิ้ว คิ้วฝากระโปรงก็เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ นี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะครับ อ่า คันนี้บอกเลยว่า สวยมากนะครับ รถสวยนะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุเช่นเคยนะครับ อ่า ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นแบบโครเมียม แล้วก็มีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ ในในตัวกระจกด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับตัว E Plus นะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับ มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียมนะครับ อ่า ไปมาเลยนะครับ คันนี้ได้ไปก็จบเลยนะครับ คันนี้นะครับ จัดทรงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ จัดทรงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว E นะครับ เป็น E Plus Prerunner นะครับ รถสวยนะครับ ลูกค้าคันนี้นะครับ สีบอลเทานะครับ เป็นสีบอลเทานะครับ สี มาตรฐานนะครับ สีมาตรฐานนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ ของพงนิเวศของเรานะครับ นี่ฮะลูกค้าครับ ได้รับมาตรฐานนะครับ จากบริษัท Good Inspection นะครับ ก็คือเป็นบริษัทตรวจสภาพรถยนต์ใช้แล้วอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ที่เข้ามา เอ่อ เข้ามาร่วมกันกับธนชาตินะครับ ก็คือตรวจรถทุกคันนะครับ ตรวจสภาพรถมือสองทุกคันที่ร้านเลยนะครับว่า ผ่านการตรวจมาตรฐานโดยบริษัท Good Inspection Thailand นะครับ มั่นใจได้เลยว่ารถที่ท่านซื้อไปนะครับ ได้รับการการันตีคุณภาพแล้วอย่างแน่นอนนะครับ ซื้อไปไม่ต้องกังวลว่ารถเคยมีอุบัติเหตุเคยมีปัญหามานะครับ เรามีบริษัทที่ตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคนะฮะ ซื้อแล้วสบายใจได้นะครับ หากลูกค้าซื้อไปแล้ว ตรวจพบว่ารถคันนี้เคยมีอุบัติเหตุมานะครับ ทางพงนิเวศของเรา ยินดีรับคืนแล้วก็แถมเงินให้ลูกค้าแสนหนึ่ง และยังไม่พอนะครับ ท่านยังจะได้อ่าอีกหนึ่งแสนเพิ่มก็คือจากบริษัท Good Inspection แถมให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็คือเราการันตีให้เลยนะครับ อ่า การันตีด้วยเงิน สองแสน นะครับ อ่ะ มาดูภายในกันหน่อยนะครับ คันนี้นะฮะ เริ่มที่ประตูเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ อ่า ตรงที่จับประตูตรงนี้นะครับ เป็นสี อาจจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อาจจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้สำหรับตัว E พัทนะครับ อ่า ตัวนี้กุญแจสองดอกนะครับ ได้กุญแจสองดอกเลยนะครับ อ่า มาดูเลขไมล์กันหน่อย รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่า คันนี้ไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ อ่า ตัวนี้ในรุ่นของ E พัทนะครับ ตัวนี้หน้าจอนะครับ หน้าจอจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ท่านสามารถกดที่จอได้เลยนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่นะฮะ อ่า เป็นระบบสัมผัสนะครับ แอร์แบ็กสามลูกนะครับ แอร์แบ็กสามลูกนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้นะครับ อ่า ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะ ลูกค้าท่านใดที่ ต้องการหาอยู่นะครับตัว Toyota Smart Cab Prerunner นะครับ Revo Prerunner อ่านี่ฮะเรารับประกันนะครับ ขอบประตูนะครับ ดูได้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่นะครับ อยู่ครบหมดนะครับ ทุกอย่างเดิมรับประกันนะครับ รับประกันเลย ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ โอเค ไปดูในส่วนของ ตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ อ่านะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ สำหรับเจ้า Revo คันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ สวยมากนะครับ เครื่องใหม่นะครับ ใหม่มากนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ บอกเลยว่าสมบูรณ์มากนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ ของเรา ไม่มีการดัดสภาพเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีการแต่งเครื่องนะครับ เราเน้นขายความเดิมนะครับ ความสวยของรถนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยถอดนะครับ อ่า ไล่มาเลยนะครับ แผ่นเพจนะครับ เพจเดิมนะครับ นี่ ไม่เคยแคะไม่เคยแกะนะครับ เพจเดิมนะครับ หมุดยังอยู่ปกตินะครับ ใกล้มาเลยนะครับ คานนะครับ คานหน้า นะครับ รับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีชนแม้แต่คืบเดียวนะครับ มี เอ บี เอส นะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ นี่ เดิมนะครับน็อตเดิม เดิมทุกจุดนะครับ โดยรวมแล้วโอเคเลยนะครับ คันนี้สวยเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ เซลล์กอล์ฟนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก สี่ ห้า นะครับ เบอร์นี้นะครับ ผม สามารถ add ไลน์ได้นะครับ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเซลล์กอล์ฟต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่รีวิวคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ